อันนี้ก็เป็นที่พักชั่วคราวครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็หลบแดดหลบฝนได้ครับ ประมาณช่วงหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหญ้าของแม่คำแพงนะครับผม ก็กินอยู่สองเวลานะครับ ก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นซาเล้งที่หาอาหารให้กับแม่คำแพงนะครับผม ข้างๆก็จะเป็นงัวของหมู่บ้านนะครับผม ก็อยู่ไกลจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเอาแม่คำแพงมาผูกแล้วนะครับผม เพื่อจะให้เขากินหญ้า ก็จะประมาณนี้นะครับผมที่พักชั่วคราวนะครับผม ก็ยังหาผู้ใจบุญนะครับผม กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับผม ฝากกดติดตามใน YouTube หน่อยนะครับผม ช่องแม่คำแพงครับผม เบอร์ติดต่อก็มีนะครับผม ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่รับชม